ดีค่ะ เราจะมาหมักหมู คอหมูนะคะ ย่างนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะทำเมนูน้ำตกหมูนะคะ หมักหมูนุ่มๆก่อน ทำน้ำตกหมูแล้วก็ทำน้ำจิ้มเนาะ
อืมจะมีผงหมักสำเร็จก็มีผสมเอา
กินเองนะคะ ใช้มือได้ หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้านาทีไหม
อืมนานกว่านั้น
ประมาณนะ แล้วก็ค่อยย่างใช่ไหม
อืมสักชั่วโมงหนึ่งได้ยิ่งดี นุ่มหอม
โอเค เดี๋ยวเราจะคนให้เข้ากันนะคะ ขยำขยำนะคะ แล้วก็เราจะทิ้งไว้สัก อ่า สักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะพอนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาย่างกันนะคะ ทุกคนอยากได้เป็นคลิปสดๆ
นั่นเกินละมั้งพี่ยังมันเยอะเกินเลย
ต้องอย่างเงี้ยแหละหักคอมันแต่ว่าไอ้ไอ้นี่มันหักไม่ได้
เอาทีละเท่านี้
โอเค ตอนนี้หมูเราได้แล้วนะคะ รอบแรกนะคะ เดี๋ยวเราย่าง
อืม
น่ากินมากเลยเพื่อนๆ
ได้ครับ
หอมมากทุกคนดู สุดยอด คีบใส่จานเลย นี่ชิ้นที่หนึ่ง น่ากินจังเลย กินแบบเป็นหมูย่างกับน้ำจิ้มแจ่ว หรือว่าจะทำน้ำตกหมูนะคะ ก็เด็ดมากๆเลยนะคะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราย่างทางนี้ย่างต่อ แล้วก็เดี๋ยวเราตัดไปที่ คั่วข้าวคั่ว แล้วก็ทำลาบกันนะคะ เอ้ย อะไรนะ น้ำตก
อืม
โอเค ย่างต่อ ย่างต่อ น่ากินมาก โอเค เรามาหั่น
ร้อนนะครับ
ว่าไปภาคใหม่เลยไป
พี่ต้องไปย่างหมู ยังไม่เสร็จ ไก่ อย่างนี้ อืมใส่ มันจะเยอะเกินนะพี่ว่า
ลองดูแล้วกัน ตักโชว์ให้นะ